อยากให้มุมปากข้างนอกดูยก ยิ้มหน้าหวานขึ้นทำยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราเจอเพื่อนมันจะมีบางคนที่ดูยิ้มเหมือนอมยิ้มก็มีเพื่อนบางคนที่หน้าบึ้งบึ้งตลอดเวลา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ จริงๆอย่างนี้ครับ คือมุมปากของเราจะมีมัดกล้ามเนื้อด้วยกัน 2 มัด คือมัดกล้ามเนื้อที่ใช้ในการยกมุมปาก กับใช้ในการกดมุมปากนะครับ ผมขอย่อชื่อกล้ามเนื้อยกมุมปากว่า LAO แล้วกันเนาะ แล้วก็กล้ามเนื้อที่ใช้ในการกดมุมปากว่า DAO แล้วกันนะครับ ถ้า DAO เราแข็งแรงกว่า มุมปากก็จะตกแต่กำเนิด ถ้า LAO เราแข็งแรงกว่า มุมปากก็จะยกแต่กำเนิด ทีนี้การยกมุมปากที่ช่วยทำให้มุมปากมันดูยกยิ้มได้แบบจริงๆจังๆเลยนะครับ เราเรียกว่าการยกมุมปากแผลนอก คือจะมีแผลตำแหน่งของแผลตรงนี้ครับ เราเปิดแผลเข้าไปนะครับ แล้วเราเข้าไปช้อนเอามัดกล้ามเนื้อ DAO นะครับนะ เราตัดออกครับ แล้วเราย้ายมัดกล้ามเนื้อขึ้นมายกครับ มาเสริมแรงกับ LAO ทำให้มุมปากมันเสมือนยกยิ้มตลอดเวลา เทคนิคนี้เนี่ยดีมากๆในแง่ของการยกมุมปากครับทำให้คนไข้เนี่ยดูยิ้มตลอดเวลาแล้วก็หน้าดูหวานขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่จะมีข้อเสียที่สำคัญก็คือเรื่องของการมีแผลเป็น เทคนิคนี้หมอทำได้นะ เพียงแต่ว่าขอดูเป็นเคส by เคสละกัน กับอีกเทคนิคนึงเราเรียกว่าการยกมุมปากแผลด้านใน ไม่ได้มีการเข้าไปตัดแต่งมัดกล้ามเนื้อแต่อย่างใดนะครับ แต่เราในการตัดแต่งเนื้อเยื่อด้านในครับบริเวณผิวหนังแล้วก็บริเวณเนื้อเยื่อปากนะครับให้เสมือนกับว่ามันมีแบบมุมปากยกเบาๆการยกมุมปากจะไม่เท่ากัน จะยกได้น้อยกว่า จะได้ความละมุนเป็นหลักนะครับ แต่ข้อดีมากๆก็คือว่าไม่ได้เกิดรอยแผลเป็น การยกมุมปากแผลนอกกับแผลในเนี่ย คุณสามารถใช้งานปากได้ตามปกตินะ ต่างกันแค่ว่ายกมุมปากแผลนอกเนี่ยจะมีแผลเป็นที่เห็นได้ชัดกว่า ยกมุมปากแผลในแผลเป็นเนี่ยแทบไม่เห็นเลย แต่ยกมุมปากแผลนอก ยกมุมปากได้เยอะกว่าและยิ้มกว่า ส่วนยกมุมปากแผลในเนี่ยไม่ได้เน้นการยิ้มแต่เน้นความละมุนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ สามารถกดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็ติดตามหมอได้นะครับ